สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละสามคู่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ย้ำกันอีกทีครับ ไลน์แอดของเรา แอท เจ ดี สามสิบสาม นะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆครับสมาชิกใหม่รับเสื้อบอลของแท้ทันทีแบบไม่ต้องลุ้นนะครับก็แอดไลน์ไปได้ที่ แอท เจ ดี สามสิบสาม ตามลิงก์ด้านล่างนี้เป็นกลุ่ม วี ไอ พี รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับไฮไลท์คืนนี้ยังเป็นฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีม สอง คู่ที่เหลือครับไปที่เวลา สี่ ทุ่มโมร็อกโกเจอกับสเปนครับโมร็อกโกแชมป์กลุ่ม F ผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับเกมล่าสุดชนะแคนาดามา สองหนึ่ง จริงๆวาลิดเลกากุยทำทีมดีมากครับตัวหลักฮาคิมี่โรแมงซาอิดตรงกลางมีโซฟิยาอัมราบัตโซฟิยานบูฟาวคาคิมซีเยกกองหน้ายูเซฟเอนเนเซรีนะครับเจอกับสเปนของลุยส์เอนริเก้รองแชมป์กลุ่ม E ครับผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดไปแพ้ญี่ปุ่น หนึ่งสอง นะครับเอเมริกลาป็อกน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับโรดี้นะครับเซนเตอร์มิดฟิลด์สามคนของบาร์เซโลนาเหมือนเดิมครับบูสเกตกาบีเปดรี้นะครับแนวรุกนำโดยฟารานตอเลสดานิโอโมและอัลบาโรโมราต้าครับสี่ปีก่อนเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มเสมอกัน สองสอง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้สเปนเป็นต่อ หนึ่ง ลูกผมว่าแพงมากนะครับสเปนครองบอลดีจริงแต่จบไม่ดีครับในขณะที่โมร็อกโกชุดนี้น่ากลัวครับเกมริมเส้นฝั่งขวาอันตรายมากโดยซีเยกนะครับวัดใจโมร็อกโกครับผมว่าโมร็อกโกจะยื้อได้ใน เก้าสิบ นาทีไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์โมร็อกโกครับ คู่ต่อมาเวลาตีสองครับไปที่โปรตุเกสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับโปรตุเกสแชมป์กลุ่ม H ผลงานชนะ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับเกมล่าสุดแพ้เกาหลีใต้มา หนึ่งต่อสอง ครับเฟร์นันโดซานโตสพักผู้เล่นหลายรายนะครับลูเบนดีอาสบูโน่เฟอร์นันเดส เบร์นาโดจอเฟลิกสองนัดที่แล้วก็เป็นตัวสำรองนะครับน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงหมดตรงกลางมีรูเบนเนเวสด้วยครับข้างหน้าเป็นตัวเก่าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนเดิมมีราเฟลเลอาเป็นตัวสอดแทรกเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ของมูรัตยาคินครับรองแชมป์กลุ่ม G ผลงานชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดชนะเซอร์เบียมา สามสอง นะครับมานูเอลคานจีกานิชชาก้าชิบิลโซรูเบนวากาสเซอร์ดันชากิรีหน้าเป้าเป็นบิลเอมโบโลนะครับเคยเจอกันในบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกปรากฏว่าโปรตุเกสชนะ สองศูนย์ ในบ้านสวิตก็ชนะ สองศูนย์ ในบ้านครับก่อนเกมโปรตุเกสเป็นต่อจริงๆอ่ะสวิตก็มาดีครับแต่ผมมองว่า โปรตุเกสเนี่ยเอาง่ายๆพวกเขามีตัวตัดสินเกมเยอะนะครับทั้งบรูโน่ทั้งเจาเฟลิกทั้งโรนัลโดเมราโดซินวาครับที่เด็ดมากกว่าครับสรุปง่ายๆครับโปรตุเกสจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเพื่อเข้ารอบเชียร์โปรตุเกสนะครับ แถมอีกคู่หนึ่งครับเป็นเวลาตีหนึ่งตรงเซกุนดาสเปนครับเลกาเนตเจอกับมิรันเดสเลกาเนตมีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกรานาดามา หนึ่งศูนย์ นะครับราดี้ราบ้าฮวนมูยอสเป็นตัวทีเด็ดในขณะที่มิรันเดส สิบหก แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เรอัลโอเบียโดมา ศูนย์หนึ่ง นะครับเซซ่าปิยาเล่นกับราอูครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเลกาเนตเอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เลกาเนตเป็นต่อผมว่าเลกาเนตฟอร์มดีกว่าเยอะครับหกนัดหลังสุดชนะถึง สี่ เกม เกมนี้มิรันเดสต้านไม่อยู่ครับเลกาเนตจะเบียดชนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เลกาเนตสรุป สาม ทีมครับชอบไปที่โมร็อกโกโปรตุเกสและเลกาเนสนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยเหมือนเดิมครับไลน์แอดของเรา เจ ดี สามสิบสาม ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับตอนนี้เป็นกลุ่ม วี ไอ พี นอกเหนือจากนั้นสมัครสมาชิกใหม่รับเสื้อบอลของแท้ทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องลุ้นเหมือนฟุตบอลครับ ขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ